ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ กับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดเนาะค่ะ แอดลงไปแล้วคือชุดตารางแล้วก็หลักร้อยที่ เอฟ ซี พี่น้องขอเขามาเนาะค่ะแอดก็บ่ได้ลงจักเทียตอนนี้แอดจะได้ทยอยลงลิ้นของกันเนาะค่ะ อ่าสัญจรร้อยเอ็ดพี่น้องบ้านแอดนี่ล่ะ ค่ะแอดบ่ทันได้ถามอ่าเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่ว่า อาราษฎรทั่วไปเขารับชมได้บ่มีกฎกติกาจังใดเนาะค่ะ อ่านานๆที่เนาะพี่น้องก็อยากมีโอกาสนั่นอยู่เด้เนาะค่ะ เบิ่งก่อนเนาะค่ะเบิ่งแนวทางก่อนว่าเราสามารถเข้าไปรับชมได้บ่ เนาะค่ะ อ่าแนวมักเนาะพี่น้องค่ะค่ะแม่นแนวอื่นเฮาก็บ่มันปานนั้นดอกแม่นบ่พี่น้องมักไผมักมันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับชุดตารางเนาะค่ะชุดตารางงวดที่แล้วเข้าที่สองแปดตรงๆพี่น้อง ตอนนี้แอดลงแล้วสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่ขอมาเขาไปรับชมเด้อค่ะ อ่าแล้วก็ชุดหลักร้อยโยลงอยู่ในคลิปเดียวกันกับชุดตารางเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดจะเอาหลักสิบล่าง รัฐบาลไทยมาลงให้พี่น้องสามสูตรเนาะค่ะ สามสูตร อ่า จังไปเบิ่งน้ำกันชนบ่ชนอยู่พี่น้องเนาะค่ะชน แล้วขอให้มาเด้อค่ะ นะคะชนแล้วขอให้มาก่อนจะเข้าเบิ่งแนวทางเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ค่ะไปเบิงอ่า สูตรแรกกันเลยเนาะค่ะหลักสิบล่างพี่น้องรัฐบาลไทยเนาะค่ะ หลักสิบล่างอ่าเอาเลือกเอาเลยค่ะเปเยอะแยะลูก หลานหน่อยมาแต่โรงเรียนพี่น้อง ค่ะ แอดชอบสีเหลืองเนาะพี่น้องแต้มแล้วมันแห้งเนาะค่ะสีนี่ก็แห้งคือเก่านั่นล่ะมันบ่มีเนาะค่ะแอดไปบ่ฮอดร้านเพิ่นร้านประจำแอดเนาะค่ะมื้อนั้นมันฝนตกอยู่ในตัวจังหวัดแอดก็เลยไปบ่ฮอดเนาะค่ะ ไปบ่ฮอดนะคะ ค่ะพี่น้องหลักสิบล่างเนาะค่ะแปดสองสาม เข้าที่แปดเก้าล่างเนาะค่ะ เจ็ดหนึ่งสองเข้าที่สองที่สิบล่าง ศูนย์สี่ห้าเข้าที่สี่หกเนาะค่ะ สองหกเจ็ดเข้าที่สองแปดเนาะค่ะ สูตรระยะสั้นซ้ำนี่เนาะค่ะอันนี้เป็นสูตรระยะสั้นซ้ำนี่เด้อพี่น้องค่ะ บ่ได้ยาวไปกว่านี้ สูตรเฮามีหลาย อ่าปัญหาของอ่ากวิธีเวลาจับก็คือเลือกบ่ถูกสูตรเนาะค่ะที่มันเดินไปเลือกถูกสูตรที่มันหลุดออกมาเนาะค่ะ ของวันที่หนึ่งนี้ทำแล้วได้ศูนย์สี่ห้านะคะ ไปเบิ่งน้ำกันว่าแอดบวกถือบ่เนาะค่ะ เสียง นะคะ ค่ะตั้งเลยศูนย์ เก้า ห้า แปด หก เจ็ดล่างสอง แปดเนาะค่ะ บวกเลยค่ะหลักพันบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกเก้าบวกสี่บวกหนึ่งเนาะ ค่ะ หลักพันคือห้าบวกกันหนึ่งครั้งก็ได้ห้ายกมา เจ็ดบวกกันสองครั้งเจ็ด สอง สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้า ยกมาเก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่ได้สิบ สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ที่มาของศูนย์ สี่ ห้าค่ะ ถูกต้องเนาะค่ะพี่น้องไปดูสูตรที่สองเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สอง ที่หลักสิบล่างรัฐบาลไทยค่ะ ค่ะ มือแรกได้แปดเก้าหก เข้าที่แปด ที่หลักสิบล่าง งวดถัดมาได้หนึ่งสองเก้าพี่น้องนะคะ ได้หนึ่งสองเก้า เข้าที่สองที่หลักสิบล่างนะคะ งวดถัดมาหกเจ็ดสี่เนาะค่ะ เข้าที่สี่หก งวดต่อมาหนึ่งสองแปดงวดที่แล้วเนาะค่ะเข้าที่สอง คือหลักสิบเนาะค่ะล่างพี่น้องไปบนหลุดเนาะค่ะ นะคะถ้าไปบนคือหลุด งวดนี้ทำแล้วได้เก้าศูนย์เจ็ดพี่น้องไปเบิ่งว่าแอดบวกถือบ่เนาะค่ะ หลักพันบวกกันสี่ครั้งหลักอ่าหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกเจ็ดไปบวกกันเลย หลักพันคือห้าบวกกันสี่ครั้งห้า สี่ ยี่สิบคือศูนย์ ศูนย์มาบวกเจ็ดก็ยังได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดพี่น้องชนไปค่ะ ชนแล้ว สิมาบ่น้อเนาะค่ะ เก้าศูนย์เจ็ดที่สูตรที่สองที่หลักสิบล่างเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ชนกันอยู่ที่ศูนย์ อ่ามาบ่น้อคือดับเพิ่นแท่นอศูนย์นี่เนาะค่ะ ชนกันแล้ว ค่ะงวดแรกทำได้แปดสี่เก้าที่หลักสิบล่างเข้าที่แปด งวดถัดมาหกสองเจ็ดเข้าที่สอง แอดจำความฝันบ่ได้คือจังแวบๆจะคืดพออยู่นี่พี่น้อง งวดต่อมาได้สี่ศูนย์ห้าเข้าที่สี่หก งวดที่แล้วได้หนึ่งเจ็ดสองเข้าที่สองแปดเนาะค่ะ สิมาบ่น้อพี่น้อง มาบ่น้อเนาะค่ะ ขอให้มาให้แน่เนาะ งวดนี้ทำแล้วได้สี่ศูนย์ห้าไปดูว่าแอดบวกถูกไหมเนาะค่ะ หลักหมื่นบวกกัน โอ้น้ำลายเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เว้าไปแน่มันมวนไปหนาตัวค่ะแนวมัก หลักหมื่นบวกกันสามครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง สองหนึ่งสองนี่เลขหน้าครั้งที่สองป่ะค่ะพี่น้องเนาะแมนอยู่เนาะค่ะ ค่ะ บวกกันเลยเก้าบวกกันสามครั้งเก้าสามยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดมาบวกเจ็ดได้สิบสี่ได้สี่สี่บวกสองได้หก เนาะค่ะ หกหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามหกบวกสามได้เก้า เก้าบวกห้าคงที่ได้สิบสี่ สี่บวกหกคงที่ได้สิบคือศูนย์ศูนย์บวกห้าได้ห้า ได้สี่ศูนย์ห้าพี่น้องเนาะค่ะ ได้สี่ศูนย์ห้าที่หลักสิบล่างเนาะค่ะ หลักสิบล่างเด้อค่ะพี่น้องนะคะแล้วแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งว่า อ่าทางเดิน ของเขาเป็นจังใด เนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ ทับไว้พี่น้อง ซึ่งแอดเฮ็ดแต่หลายมือแล้วบัดนี้มัน กระดาษมันบางแล้วมันก็เงิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เงิ่ง บางมากเลยเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาหลักสิบล่างพี่น้องงวดวันที่หนึ่งนี่สัญจรร้อยเอ็ด ชนกันที่ศูนย์กับสี่ ศูนย์มาสามสูตรเลยสี่สองสูตรเนาะค่ะ รองห้า นะคะที่หลักสิบล่าง การสรุปก็คือศูนย์สี่ห้าเนาะค่ะที่หลักสิบล่างเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เอาแคปเอาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ